นัยสอง ต้องท่องให้ได้ มีสี่สิบสองบท ในสี่สิบสองบทเป็นรูปสามสิบห้าบทสามสิบ แล้วก็เป็นจิตก็เจ็ดบทก็ เจ็ดบทก็คือจักขุ วิญญาณธาตุจนถึงมโนวิญญาณธาตุ
อ่ายกตัวอย่างเช่น ฉันทะเจตสิก
ต้องจำธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนะ
สาธิติโส
ถ้าบทนิเทศมาเป็นรูปถ้าเห็นบทนิเทศเป็นรูปเราจะต้องรู้จักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์เหมือน อายตนะธาตุ ต่าง
ไม่เคย
ขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง ต้องจำตรงนี้ให้ได้บนกระดานนี่คือรูปแบบวิธีการคิด เป็นเป็นรูปแบบวิธีการคิดเท่านั้นนะ บนกระดานนี้สรุปได้หมดแล้วสี่สิบสองบทมีทั้งรูปมีทั้งจิตครบ แต่ไม่ครบทุกบท
ใช่พูดง่ายๆว่าช่วงเมษานะคะตามที่สติ
ขาดไป ขาดไปไม่กี่บทนะ
มีวิริยะมีจิตตะมีสมาธิ ซึ่งจริงๆแล้วนี้เราต้องรู้เอง เราต้องรู้ เอออะไรนะ
เรียนมัชฌิมเอกอย่าเพิ่งจดนะ
เราก็ต้องมาจำ
อย่าเพิ่งจดถ้าจดแล้วจะเรียนไม่รู้เรื่อง ต้องฟังอาจารย์คิดตามอาจารย์ไปเรื่อยๆว่าไปยังไงมายังไงไอ้เรื่องจดเรื่อง เปลี่ยนเอาไว้ก่อนค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อ
ไม่งั้นจะไม่รู้เรื่อง
นะ พูดง่ายๆนะตัวอธิบดีเนี่ย
อันนี้คือบทนิเทศแล้วก็ ช่องนี้เป็นช่องวิสัชนาอันนี้จะเป็นตัวเลข ขันธ์ก็คือไปนี่เลยนะขันธ์แถวขันธ์อันนี้คือแถวอายตนะ ตรงนี้คือแถวธาตุ
ใช่ไหมเราชอบกลุ่มอะไร
อันนี้เป็นภาพรวมรวมยี่สิบหกนิเทศที่นักสงเคราะห์ เอ่อ เดียวกัน จากขายตนะจนถึงรักษายตนะ อันนี้เท่ากับเก้าบท เก้านิเทศ
น้องใช่ไหมที่ว่า
จักขุธาตุจนถึงรสรสธาตุก็ เก้านิเทศ จากขุนทรีจนถึงกายยินทรีย์ก็เท่ากับเท่าไหร่นะ ห้า
สื่อของ
แล้วก็อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็รวมเป็น
ตัวที่สอง
ยี่สิบหกไหมอะถึงไหมถึงยี่สิบหกวะ ถึงไหมยี่สิบหกนะ
ต่อตามที่พระราช
ยี่สิบหก
คุณไม่ได้อยู่ในกลุ่ม วัตถุเภสัช
นี่องค์ธรรมตายตัว จากขายตนะ
วัตถุ
จากขุธาเออจากขุประสาท
โดยแปล
ไปจนถึง
แต่ว่า
รสารม
ไหล
นะ
ที่มัน
จาก ขุธาตุ
กด
ก็จะขุประสาทไปจนถึง รสาลม
ในกุทามานะสา ลงหาล่าง
นะ ปริเทวะ
เพราะนั้นแบบขาวก็
จากขุนจีก็จากขุประสาทถึงกายประสาท ปริเทวะองค์ธรรมได้แก่อะไรนะ สัทธาลม
ลูกน้องสามตัวนี้ ห้ามเปลี่ยน
สนิทัศนะสัพปฏิภาคกับสัตสนิทัศนะสองนี้องค์ธรรมเดียวกันนะ
สาม เออ
คือ
ใช่
คือ
ถ้าคนนี้เขาอยู่ที่
เห็นได้กระทบได้เห็นได้อย่างเดียวนำได้แก่ รูปอารมณ์เมื่อวานเรียนนะใช่ป่ะที่อาจารย์บอกว่าจะไปใช้ในยะสองอะ
มันเป็นวัตถุ มันบอกตัวมันเลยนะถ้าเป็นวัตถุ
ทั้งหมดนี้ที่ยกมาเนี้ยเป็นรูปหมดเลย
ด้วยนะ
เป็นหนึ่งในโอลาลิกรูป
เป็นที่อาศัยด้วยนะเป็นที่อาศัย
ที่ไม่มีโผฏฐายนะโผฏฐธาตุนะ ยกตัวอย่างจากขายนะจะขุประสาท
ไม่ใช่
เป็นขันธ์อะไรนะ เป็นรูปขันธ์
ขาว
อายตนะ
ตัวเอง
อายตนะก็เป็นจักขายตนะ ถ้าเป็นตัวอื่นถ้าเอาโสตามาก็ตรงนี้ก็เป็นโสตายตนะเอารสายตนะมาตรงนี้ก็เป็น รสายตนะ
ต้องเปลี่ยน
ปริ ปริเทวะมาก็เป็น
วัตถุยืน
สัทธายตนะสัตธาตุ เพราะฉะนั้นอายตนะกธาตุเป็นตัวเปลี่ยนตรงนี้
อย่าง ไอ้ค่ะ
รายละเอียดอยู่ตรงนี้อาจารย์เอามาแยกไว้ตรงนี้ตะขาย
เดียวรูปที่
เอามาแยกให้ดูอีกทีนึง
มันดี
อันนี้เป็นภาพรวมเฉยๆค่ะ
ได้ไอเดียยัง
แล้วรูปมียี่สิบแปด
เอาอย่างนี้เลย
เอาตัวเองออกหนึ่ง ก็นับสงเคราะห์ รูป
เอาไว้กลุ่มสมาธิ
ยี่สิบเจ็ด เว้นตัวเอง
ถูกไหม
เว้นตัวเองนะ เอาเอาจากขายนะก็เว้นแต่ขุประสาท
เพราะฉะนั้นไอ้สามสามนี่ไม่มีที่อยู่
ถ้าเอา รสธาตุมาก็เว้นรสาลม
สามสิบสาม
เว้นตัวเขาเองอะถ้าสัทธะ
อยู่ใน
ปริเทวะมาก็เว้นสัทธาลมตรงนี้ค่ะ อันนี้สีแดงคือตัวเปลี่ยนแล้วเราลองนับสงเคราะห์รูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ลงมา รูปยี่สิบเจ็ดก็เป็นขันธ์แล้ว
แล้วมัน
รูปขันธ์
ไป
อันนี้ก็บอกขันธ์เหมือนกัน
ไปเปลี่ยน
อันนี้นะที่มาของขันธ์เหมือนกัน
อันนี้เรา
แล้วคือนับสงเคราะห์ลงมาแล้วได้ขันธ์เหมือนกัน อายตนะ
เราก็ไป
ในรูปยี่สิบเจ็ด
เวลา
โอลาก็รูปเหลือโอสิบเอ็ด
แล้ว
เหลือ เว้น ตัวเอง ก็เหลือโอ โอเก้า ก็เหลือโอเก้า เว้นอะไรไม่รู้แล้วแต่ยกมา สุขุมรูปในนี้เป็น ธรรมายนะหนึ่ง เป็นที่มาของ อายตนะต่างกัน ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะ ที่ตัวเป็น ธาตุ รูปยี่สิบเจ็ด ก็ได้โอเก้า เว้นตัวเอง เว้นจากขายตนะรูปจากขุชาติเว้นอะไรก็แล้วแต่ สุขุมรูปในนี้เป็น ธรรมะ ตรงนี้ถ้าจะแยกให้เห็นชัดๆก็คือโอ สิบเอ็ดเว้น เว้นตัวเอง แล้วก็ สุขุมรูป สิบหก นะโอสิบเอ็ด เว้นตัวเองและสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์โอสิบเอ็ดเป็นโอเก้า สุขุมรูปเป็นธรรมะธาตุก็โอ เป็นธรรมา รูปยี่สิบเจ็ดถามว่ารูปยี่สิบเจ็ด นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ รูปยี่สิบเจ็ด รูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีเท่าไหร่นะทั้งหมด มีห้า ได้แล้วหนึ่ง ไม่ได้ก็นามขันธ์สี่อายตนะ อายตนะทั้งหมดมีเท่าไหร่อะ สิบสองได้แล้วสิบเหลือ สอง สองอะไรไม่รู้แล้วแต่ยกตัวบทมาตรงนี้อ่ะไม่รู้ แล้วก็ มนาหนึ่ง ถ้าทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้ว สิบไม่ได้ แปด ตัวเองคือ อะไรไม่รู้เป็นจักขุธาตุหรืออะไรก็ได้ บวกด้วยจิต ก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด ทั้งยี่สิบหกบทเนี่ยยี่สิบหกนิเทศเนี้ยจะนับสงเคราะห์รูปยี่สิบเจ็ดเว้นตัวเองหมดเลยนะ และคำตอบก็คือนอสี่สองแปดอย่างนี้ เอามาดู จากขายตนะมาจากตรงนี้นะ จากขายนะ จากขุธาตุก็มาจากตรงนี้จากขุนสีก็มา องค์นำเหมือนกันนะ องค์นำคืออะไรนะเหมือนกัน องค์ธรรมคือ จักขุประสาท จักขุประสาทและนักสงเคราะห์ลงมาหากเป็นขันธ์อายตนะธาตุเท่าไหร่อะไรบ้าง จักขุประสาทเป็นขันธ์อะไรนะ เป็นขันธ์อะไรเป็นรูปขันธ์อายตนะเป็น อายตนะเป็นอะไรนะจักขุประสาทเป็น จักขายตนะ ธาตุก็เป็น จักขุธาตุ
เอาเข้าเดียว ก็จะไม่ เห็นนะ
จะนับสงเคราะห์ทำอะไร ตรงนี้ จะนับสงเคราะห์ทำอะไรจึงจะเป็นรูปขันธ์เหมือนกับเขา ในรูปขันธ์เนี่ยมีองค์ธรรมอยู่แค่รูปยี่แปดใช่ไหม แค่อยู่รูปยี่แปดเป็นรูปขันธ์นอกนั้นไม่ใช่รูปขันธ์ ในรูปยี่แปดเราเอา องค์ธรรมออกเป็นหนึ่งก็จะเหลือ รูปยี่สิบเจ็ด
อันนี้คือลักษณะของ ความ
รูปยี่สิบเจ็ดเว้นอะไรนะ เว้นจักขุประ เว้นจักขุประสาทเว้นองค์ธรรมอ่ะ แล้วนับสงเคราะห์รูปยี่สิบเจ็ด ลองนับสงเคราะห์ลงมาเป็นขันธ์แล้ว รูปยี่สิบเจ็ดเป็นขันธ์อะไร เป็นรูปขันธ์อันนี้คือขันธ์เหมือนกันละ อายตนะในรูปยี่สิบเจ็ดก็คือโอ สิบเอ็ดเว้นจักขุประสาทโอสิบเอ็ดได้โอลาลิกายตนะเก้าเว้น จักขายตนะ สุขุมรูปในนี้เป็นธรรมายตนะ ธาตุ ก็ได้ โอ เก้าเว้น จักขุธาตุแล้วก็ ธรรมธาตุ อันนี้คือเราสามารถเช็คได้เลยนี่คือขันธ์เหมือนกัน อายตนะต่างกัน ธาตุ ต่างกัน ต่างกันไหม ต่างกันนะ อันนี้สังตัวเนี้ย สังคหิตา อันนี้คือขันธ์เหมือนอสังแปลว่า ภาษาไทยนะก็คือ ต่าง ต่างตัวนี้แปลว่าต่าง อายตนะสังเหนะอสังหิตา อายตนะต่าง ธาตุสังเหนะอสังหิตาธาตุต่าง นะธาตุต่างกันนะ ตรงนี้เป็นจักขุธาตุตรงนี้ได้โอเก้าทำหนึ่งเรียกว่าธาตุต่างกัน ถ้าเราคิดได้อย่างเงี้ยก็คือ เราคิดถูกตามธรรมที่องค์ทรงแสดงคือขันธ์เหมือนในธาตุต่าง บทนิเทศนี้เป็นรูป เราต้องจำ ธรรมรูปที่เจ็ดเหล่านั้นนับสงเคราะห์ อันเนี้ยถามว่าอะไร นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่อสังเวนี่คือคำไม่ได้ ไม่ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่เวลาแปลเป็นภาษาไทยค่ะ ขันธ์มีห้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้ นามขันธ์สี่ อายตนะทั้งหมด สิบสองได้แล้วสิบ ไม่ได้สองก็คือตัวเขาเอง จักขายตนะ ก็มนายตนะ ธาตุทั้งหมดมี สิบแปดได้แล้วสิบไม่ได้ แปดก็คือตัวเขาเองหรือตัวที่เว้นน่ะ จักขุธาตุ จิตและธาตุเจ็ด จบไปสามนิเทศ